บุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวซึ่งก็ได้ระบุนะครับว่าหากกรรมการการเลือกตั้งเอนเอียงมองข้างเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนั้นอาจทำให้บ้านเมืองเกิดกลียุคเพราะกรรมการโกงเลวร้ายยิ่งกว่านักการเมืองโกงครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook ส่วนตัวระบุหัวข้อว่านักการเมืองโกงยังไม่เลวร้ายเท่ากรรมการโกง พร้อมให้รายละเอียดว่ากิจการงานใดที่มีคู่แข่งขันตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป มักจะต้องมีองค์กรที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาเป็นผู้กำหนดกติกาที่เป็นธรรมแล้วให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตาม มีบทลงโทษหนักเบาตามความเหมาะสมในกรณีที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำผิดกติกาหรือเอาเปรียบคู่แข่งขัน ที่สำคัญที่สุดคือคนที่มาเป็นคณะกรรมการในองค์กรอิสระนั้นๆต้องเป็นกลางอย่างแท้จริงจะแอบเชียร์แอบชื่นชอบมีใจเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้ คู่แข่งขันและกองเชียร์ของฝ่ายที่ถูกเอาเปรียบไม่มีวันยอม ทำแบบนี้มีแต่จะสร้างปัญหากรรมการผู้นั้นไม่มีวันเป็นผู้ยุติปัญหาได้ นายพานทองแท้ได้ตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าช่วงหลังรู้สึกว่ากกต.สมชัยมีท่าทีแปลกหลายเรื่องเพราะเป็นกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ประพฤติตัวให้คนสงสัยในความเป็นกลางหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเหน็บแนมนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ไปประชุมที่โฟร์ซีซั่น ถ่ายรูปร่วมกับม็อบของพรรคการเมืองอื่นอย่างชื่นมื่นและเปิดเผย รวมถึงมีแนวความคิดที่จะจัดประชุมหาทางออกในถิ่นของฝ่ายคัดค้านรัฐบาลเพื่อให้เห็นว่ามีคนค้านจำนวนมาก จนกระทั่งอดีตสสการุณโหสกุลเปรียบเทียบให้กกต.สมชัยมาประชุมที่ดอนเมืองก็ลงมาทะเลาะกับนายการุณและชวนมาคุยที่กกต.ที่หนักที่สุดคือการเผอิญฝันล่วงหน้าอย่างแม่นยำตรงกับข้อวินิจฉัยขององค์กรอิสระเหมือนกับมีการนัดแนะกันมา นอกจากนี้ความฝันและท่าทีหลายเรื่องของกกต.สมชัยบังเอิญไปสอดคล้องกับแนวความคิดของพรรคประชาธิปัตย์และสวนทางกับพรรคการเมืองอื่นที่อยู่ตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์อยู่บ่อยครั้ง ทำให้หลายคนรู้สึกว่ากกต.สมชัยต่อสู้เพื่อพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าสมาชิกพรรคบางคน นายพานทองแท้ยังมองด้วยนะครับว่าหากเป็นประเทศประชาธิปไตยอื่นแค่กรรมการในองค์กรอิสระทำตัวให้เป็นที่กังขาเพียงเล็กน้อยทั้งที่ไม่มีเจตนาเขาจะแสดงความรับผิดชอบลาออกไปแล้วคงไม่ปล่อยให้ประโยชน์ส่วนตัวมาทำลายระบบคุณธรรมและสร้างปัญหาต่อเนื่องให้กับสังคม ทั้งนี้ยังมีเรื่องสำคัญที่สังคมคอยจับตาในระยะ 2 วันนี้คือกกต.สมชัยกำลังรวบรวม 6-7 องค์กรอิสระที่กำลังมีข้อกังขาคล้ายกันและออกมาอ้างว่าตัวจะช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งของคู่ขัดแย้งทางการเมืองทั้งสองฝ่าย จึงต้องรอดูนะครับว่าข้อเสนอจะเป็นทางออกที่เป็นกลางกับทุกฝ่ายหรือจะเป็นข้อเสนอที่ตรงใจของม็อบประชาธิปัตย์และนอกระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ แต่ถ้าออกมาเอนเอียงก็ต้องทำให้กลมกลืนเพราะหากประชาชนรู้สึกว่าองค์กรอิสระมีอำนาจมากมายชี้เป็นชี้ตายหรือจะนำคะแนนที่คนหลายสิบล้านคนออกไปใช้สิทธิ์ที่ผ่านมาไปทิ้งโดยไม่ต้องเห็นแก่ประโยชน์ประชาชน นายพรทองแท้ก็มองว่าจะเกิดกลียุคขึ้นอย่างแน่นอน